ภรรยาเอสกันตพงศ์เปิดใจเรื่องสามีขอบคุณคนนี้ที่จ่ายค่ารักษาให้ หลังจากลักที่พระเอกที่ดังดัดเอสกันตพงศ์กัดบำรุงเงรุรักได้วูแตบหมดวูติกลางงานติอีเวน อีเต้แงต้าตวัดไต่นวัดที่เก้าที่พฤษภาคมที่ไผ่ที่อ่านมาไผ่ซึ่งซื่อตอนนี้ก็นี้ก็ด้นอนเด รักษาตัวอตะยู่ที่ยู่โรงพยาบาลที่ยังยังมั่วฟื้นแม่ฟื้นซึ่งทางภรรยาซื่อย่างย่ายคริสริตินตินา วิงคลอวีเอก็ก็ได้ออกมาได้พูดขพูรั้งแรกราอัปเดตอาการและโรคอัดที่ตรวจพบ โดยเธอได้บอกได้ว่าตอนโว่นี้ยังนี้ไงยังมั่วมีแม่โขมีเอาโขดียังยังยู่ในกระบวนการยู่ ขั้นตอนของการค่ารักษาอยู่อยากจะขอบคุณคู่สำหรับน้ำใจทั้งหมดท้าที่เราที่ได้รัดได้รับ จากเหตุการณ์ตู่ที่ที่กิจกิขึ้นคืออยากขอบคุณคู่ที่ใช่ที่วยสาใช่มีของมีชั้นโดยเฉพาะช่องเช่ เจ็ดที่ใช่ที่วยอเหใช่ลือและลือดูแลดูคุณเอสคูทั้งทาเรื่องเรือค่าโครักษาและให้กำโฮกำลังใจมา ลักรื่อยรื่อยรื่อยเหมือนเอมือเป็นครอบครัวของตัวเองตากเพราะเอสทำงานหนักและทุ่มเททู่อย่างใหญ่ เต็มที่สมอที่พื้อพื้อช่องเช่เจ็ดมาตลอดเอสรักงานตัวเองมากๆและสุดสุดท้ายขอขอบไทยคุณคูจ้าห่อใจนะในที่ทางการแพทย์ที่ที่รัฐที่รักษาคุณเอสอคูย่างใหญ่ เต็มที่และแฟนคลับลักกับเอกัดเพื่อนเพื่อนเพื่อทุกคนทุที่ใส่ทิ้งใส่กำลังใจมาในลักให้แค่โฮอักโฮยังไงเรายัง ก็ก็อยู่ค่ะอยู่อังเอสตลอดและไข่สู้เด้สู้วอยอเด้กัน